ไม่ใช่ปลาดุกอะไรเลยครับ พระเหลืองฉ่ำแดงสุด
ดุอุยนะผม ยังเป็นอยู่ปะ
เป็นครับเนี่ย
โอ้โหตัวใหญ่ตัวดีๆครับผม อ่าใส่กระสอบลุงลมพาแซ่บครับผม หาอยู่หากินมันๆเอาใส่กระสอบเลยเอาปลดได้ไหมปลดได้ไหมเดี๋ยว
กินลึกครับเนี่ยกินลึกครับ
กินลึก
เพราะตกบ้านครับ
อ่าปลดบ้านอีกแล้ว <laughs> ไปครับผม แต้มที่สามครับ โอ้โหพี่น้อง ดูตัวนี้โอ้โห ใหญ่มากครับผม ดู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  ดูเบ็ดดูเบ็ดโง่ จัดการลุงลมจัดการ เดี๋ยว ฉีกยากก่อนตายหรือเปล่าไม่รู้ ปลาไหลเพิ่งกินนะครับแต่ว่าเบ็ดมันใหญ่มันคงจะตายไป ดงปลาไหลครับผม โอ้โห ไหน
จริงครับ
โอ้โห ใหญ่จริงครับตัวนี้ ยกโชว์ดิ ใหญ่จริงครับผม สุดยอด กดได้ไหม โอ้กินไม่ลึกเท่าไหร่โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ
ไม่ได้ครับ
นี่ครับตัวใหญ่สุดครับตัวนี้สุดยอด อ้าวใส่กระสอบ มันๆครับพี่น้อง เอาอีกแล้วผมเอาอีกแล้วไหลครับผมเจอตัวย่างพี่ลม
อย่างนั้นดิ
ระวังหลุดนะเจอตัวแล้วเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวให้พี่ลมปลดก่อนนะครับ
ไม่เห็นเลย นี่ไง
ตัวใหญ่ไหมโอ้ยมาแล้วยังไม่ตายสวยด้วย
โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
เออดึงอย่าดึงเบ็ดขาดนะเดี๋ยวหลุดนะ โอ้โหแต่ละตัวงามๆครับผมปลาไหล โอ้โห พี่น้องเอ้ยจักสิบอกตรงไหนหากินมันครับ อื้อหืออย่างเป็นๆครับผม
ขอตัวเบ็ดครับ
โอ้โหเดี๋ยวก่อน โอ้ยตัวงามๆครับปลาไหลดูครับ สุดยอดจริง ดูพี่น้องแต่ละตัวแต้มที่สี่ครับผม ไปใส่กระสอบ ลมจัดไป งามๆนะครับผมไปปลดบ้านครับผมมันกินลึก ปลาเนี่ยลมมันยังไม่เข้าเฉยๆ
ได้เลย มันเข้าไม่ได้
อืมปลามันยังเข้าไม่ได้ นี่ครับ โอ้ย ไอช่อนครับผมงามๆเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นเอาดึงไปดิ เอาขึ้นไป นี่ครับ ปลาอะไร โอ้ ปลาตองครับผม ปลาตองพี่น้อง โอ้น้ำใสๆนี่ปลาตองกิน ไป โอ้โห ตัวกำลังงามเลยครับ อารมณ์ลม ทำอะไรกินได้เนี่ย ลาบลาบเหนียว ไปใส่กระสอบ อ่ะ มาดูหลังนี้ครับผม เห็นแวบๆนะครับเบ็ดก้มเลย เดี๋ยวลุงลมเคลียร์ผักบุ้งก่อน ว่ามันคืออะไรนะครับ
ยังนะ
ไอช่อนครับผม เบลเลอร์เลยตายยังลม
ตายแล้วครับ
โอ้โห มันมานะครับผม เดี๋ยวขึ้นมาดูหน่อยดิ โอ้โห กูใหญ่ครับผม มาขึ้นมาก่อน โอ้โห รู้ได้มั้งเนี่ย จับดูดิ เพิ่งตาย
รู้ รู้ครับ
เพิ่งตายครับผมโอ้ตัวใหญ่มาก สุดยอด เราดูว่าคืออะไรนะครับ ที่เรารู้ว่าเบ็ดก้มแล้วก็ดึงแล้ว เอาเอาเอา เอา อยู่ไหม เอาเอาเอายกเลยถอนคันเบ็ดเลย
รู้
มาขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลยค่อยๆดึง ไอช่อนครับผมอุ้ยตัวสวยๆครับผม เฮ้ย
ผมไปทนทานก่อน
หมานหมานครับผม ใช้ได้หมานหมายเนี่ย โอ้ สุดยอดครับผม ลุ้นอีกหลังครับผมโอ้ยพองามพองาม ดามมีดเท่าแขนเท่าแขนเด็กน้อยครับผม เฮ้ แต้มที่สามแล้วนะครับสามสี่แล้วครับผม โอ้ปลาสวยๆตัวสวยๆครับผม ไป ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็เป็นการรวมคลิปหาปลานะครับหาอยู่หากินแบบ วิถีชาวบ้านครับผมได้ทั้งปลาไหลปลาช่อนปลาดุก ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับขอบคุณครับ